2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นคุณอนันต์ ไปปลูกทุเรียนอยู่ที่เขาน้ำค้าง นะครับผมก็ติดตามผ่านไลน์ผ่านสื่อ ที่คุณอนันต์ส่งออกมาอยู่ตลอดนะครับก็เห็นความคืบหน้า เมื่อ3 วันก่อนเนี่ยผมเห็นท่านรองผู้ว่า ไปกินเรียนนะครับไปกินทุเรียนเขาน้ำค้างที่สวนของคุณอนันต์เมื่อวานเนี่ยผมก็ตามไปดูที่สวนเมื่อวานผมไปเองท่านผู้ฟัง นะครับสุดยอดนะครับ ผมได้กินทุเรียนของคุณอนันต์ด้วยนะครับ ทุเรียนหมออนันต์หวานมันอร่อยนะครับว่าอย่างนั้นแล้วก็พื้นที่ปลูกทุเรียนอยู่ในหุบเขาที่เขาน้ำค้างสวนทุเรียนสวยกลายเป็นแหล่งเรียนรู้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการปลูกทุเรียนน่าสนใจมากแล้วก็คุณหมออนันต์ก็ใจดีนะครับเปิดให้คนเข้าไปเรียนรู้เปิดให้คนเข้าไปศึกษา น่าสนใจนะครับไปคุยกับคุณหมออนันต์นะครับเจ้าของทุเรียนสวนทุเรียนเขาน้ำค้างอำเภอนาทวีนะครับจังหวัดสงขลา คุณหมออนันต์ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับคุณหมออนันต์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า
ได้ยินไหม
ไปมาอย่างไรคิดอย่างไรจึงไปทำสวนทุเรียนครับคุณหมออนันต์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ เรื่องจากการปลูกทุเรียน เพราะว่าผมส่วนตัว ชอบกินทุเรียน ดังนั้นผมก็มี ที่ดินทำกิน อยู่ใน เขตเขาน้ำค้าง ที่ มีอยู่ สองแปลงนะ30 ไร่ เราก็ คิดแล้วทำสวนยาง รายได้มัน ที่30 กว่าปีที่ผ่านมาก็รายได้ ไม่ดีเท่าไหร่เลยไม่ดีเท่าที่คน อย่างผมก็คือเคยไปที่จันทบุรีระยอง หรือว่ามาเลเซียที่ลาวุธที่ มีมอเตอร์ไซค์ดังๆเนี่ยไปดู
ครับ
สวนทุเรียนแปลงใหญ่ต่างๆผมดูแล้ว การปลูกทุเรียน สามารถมันปรับเปลี่ยนชีวิต ชาวสวนได้ ทำให้มีรายได้มากขึ้นได้ ผม5 ปีก่อนก็คิดดูแล้ว เอามันทุเรียนกิโลละ70 บาท60 บาท80 บาทอย่างนี้ ต้นหนึ่งถ้าว่าหลังจาก5 ปีแล้วเช่นอย่างหมอนทองนะอย่างน้อยต้องมี10,000 กว่าบาท รายได้ถ้าหลังจาก5 ปีเก็บเกี่ยวได้นะให้เกือบ
ครับ
10,000 ฉะนั้นผมก็ตัดสินใจ ขึ้นต้นยางมาปลูกทุเรียนครับผม
ครับคุณหมออนันต์เล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปของคุณหมออนันต์เนี่ยท่านผู้ฟังฟังเสียงหมออนันต์แล้วก็เป็นคนจีนเป็นคนจีนเลยนะครับแล้วคุณหมออนันต์เนี่ย เป็นใครมาจากไหนนะครับแล้วก็ไปเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับไปอยู่ที่เขาน้ำค้างได้อย่างไรมีที่ดิน30ไร่ที่เขาน้ำค้างได้อย่างไรเล่าประวัติส่วนตัวให้ฟังหน่อยแล้วมาเป็นหมอได้อย่างไรด้วยเล่าฟื้นความหลังสักนิดเชิญครับคุณหมอครับ
เรื่องยาวเลยนะ <laughs> ถามทีเดียวหลายข้อเลยนะไม่ยาวเลยนะ
สรุป
โอเค
ครับ
ผมเรื่องเล่าถึงอดีตผมก่อนนะครับอดีตประวัติผมก็คือ สมาชิกคอมมิวนิสต์มาลายา แต่ก่อนเราตั้ง กองกำลังอยู่ที่ชายแดนระหว่างสะดาว มาเลยอย่างเงี้ย หลังจาก35 ปีก่อน เราได้ เจรจากับประเทศไทย จากยุติสงคราม กับรัฐบาลมาเลเซียหรือระหว่างใช้ กองกำลังอยู่ในชายแดน สงขลาตรงนี้ เราก็ได้เจรจาได้มีพื้นที่ทำกินอยู่ในที่เขตอุทยานก็คนละ15 ไร่ ฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบันมีอยู่30 ไร่ก็คือร่วมกับพี่น้องอีกคนหนึ่งที่เป็นคนพิการเนี่ยเราร่วมกันมาทำ ฉะนั้นมี30 ไร่ ที่ดินทำกินตรงนี้เราได้อนุญาตจากกองทัพบกนั่นหมายกองทัพบกได้ กองทัพบกนั้นได้เช่ากับ กรมป่าไม้ให้ อดีตสมาชิกคอมมิวนิสต์มาลายาเป็นที่ดินทำกิน สมาชิกอดีตของเราก็คือเรียกเป็นว่าผู้ร่องพัฒนาชาติไทย ฉะนั้นผมก็มี ที่ดินตรงนี้ ตั้งแต่สมัย ออกมาเป็นผู้ร่องพัฒนาชาติไทยจนป่านนี้35 ปีแล้วครับ
ครับผมคุณหมอ
ฉะนั้น ผมทำไม คุณเรียกผมบอกเป็นหมออนันต์หมออนันต์เพราะว่าอดีตผมอยู่ใน ค่ายทหารผมเป็นหมอสำคัญที่อยู่ในค่ายทหารเลยครับสำหรับ
ครับ
รักษาผ่าตัดอะไรต่างๆรักษาโรคทุกอย่างผมก็เป็นหน้าที่ของผม เพราะว่า หลังจากมาอยู่ประเทศไทยแล้วผมก็ ใช้ชีวิต อาชีพเดิมเนี่ยมันใช้ชีวิต ทำมาหากินก็คือไปสอบแพทย์แผนจีนต่อ สอบแพทย์แผนจีน จากประเทศจีนเสร็จแล้วก็คือสอบจากกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยใน 23 ปีก่อน ฉะนั้นไป ผัดตันแพทย์แผนจีนถูกต้องตามกฎหมายฉะนั้นผมก็เปิดคลินิก แพทย์แผนจีนอยู่ในควนลัง มา10 กว่าปีแล้วครับ20 ปีครับ20 ปีแล้วครับ
ครับ
ก็คือ
คุณหมอ
ตามเป็นมาของผมก็คืออดีตเป็นคอมมิวนิสต์มาลายาหลังจากนั้นก็คือเป็นแพทย์แผนจีนก็คือว่าไปเรียนมาสอบมามีใบประกอบโรคศิลป์ถูกต้องตามกฎหมายครับผม
ครับผมเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ฟังครับผมไปสำรวจนะครับสวนทุเรียนคุณหมออนันต์เนี่ย จัดปลูก <coughs> แล้วก็วางโครงสร้างของสวนเนี่ยอย่างได้มาตรฐานนะครับทำสวนทุเรียนแปลงใหญ่อยู่กลางหุบเขาอากาศดีนะครับพื้นที่ ติดป่าธรรมชาติแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับน้ำสะอาดนะครับจากต้นน้ำนะครับจากลำคลอง ต้นน้ำเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยสวนทุเรียนของคุณอนันต์นะครับทุเรียนเขาน้ำค้างเนี่ย คุณอนันต์เลือกปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรบ้างเหตุผลเพราะอะไรแล้ว ทุเรียนของคุณอนันต์เนี่ยมันมีลักษณะเด่นพิเศษอย่างไรครับที่สรุปออกมาได้แล้วเนี่ยมันดีกว่าทุเรียนที่อื่นอย่างไรมันมีอะไรเป็นพิเศษอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณหมออนันต์ครับ
ครับผม สติก็คือตอนนี้นะ ทุเรียนที่ปลูกอยู่นี่นะในเขาน้ำค้างของผมมี30ไร่ตรงนี้นะ มีอยู่ ทั้งหมด840ต้น ทุเรียน มีหมอนทองประมาณ450ต้นรวมแล้วนะ450ต้นที่เหลือเป็น ลูกหยิบ ลูกกระจิบก็คือเม็ดในใยปลาน ไม่ใหญ่ในปลานะก็คือเขามันเรียกว่าลูกกระจิบนะ กับหลงลับแลมูซังคิง แต่ว่า ทุเรียน หลงลับแลมูซังคิง ต่างๆเนี่ยมันคือไม่ได้จำนวนมากแค่ปลูกไว้เพื่อให้เพื่อนกิน ที่นี่ทำเป็น ชินธุรกิจตรงนี้นะก็คือหมอนทองกับลูกหยิบ ฉะนั้นหมอนทองปัจจุบันที่ปลูกอยู่นี้ บอกได้เลยครับ ปีนี้นะปันผลได้ดีมากได้18ตันครับหมอนทองที่นี่18ตัน ลูกหยิบก็ได้10กว่าตันเหมือนกันลูกหยิบก็ได้10กว่าตัน ลูกกระจิบก็ได้ตัน2ตัน เช่นนั้น ก็คือทำให้เรามั่นใจว่ารู้สึกทำทุเรียนแล้วเนี่ย มีความมั่นคง แต่ว่าการปลูกทุเรียนนะผมประสบการณ์ที่5ปีที่ผ่านมา6ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าก่อนจากนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็ปลูกอยู่ที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเวียงสะปลูกอยู่ไม่มากแค่ 4-5 ไร่แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันก็ปันผลได้ดีมาก ทำให้ผมมีความมั่นใจการปลูกทุเรียน เช่นนั้นการปลูกทุเรียนนี่นะ ต้อง วางระบบ ให้ดีมากครับ เพราะว่าผมก่อนจากปลูกนี่นะผมต้องไปศึกษาที่ระยองจันทบุรีหรือมาเลเซียต่างๆดูแล้วการปลูกทุเรียนถ้าว่าเราไม่มีวางแผนการเงิน การจัดการที่ดินการจัดการน้ำ การจัดการต้นพันธุ์ต้นกล้า การจัดการ เรียนรู้ใช้ปุ๋ย อะไรเรียนรู้การใช้ยาอะไรต่างๆตรงนี้ทั้งหมดต้องมีการเรียนรู้ศึกษาให้มีความรู้ก่อนค่อยลงมือ ไม่อย่างนั้น คือ ทำไปแล้วนี่นะ เราไม่มีความรู้นี่นะทำให้เราค่าใช้จ่าย มาก ทำให้ทุเรียนปลูกแล้วไม่ขึ้นไม่ติดหรือว่าปลูกแล้ว
ครับ
ไม่เหมาะกับที่ตลาดที่ต้องการ ทำให้เราเสียหายเกิดขึ้น จริงๆอย่างผมนี่นะที่สวนทุเรียนของผมปัจจุบันเด่นอยู่ก็คือลูกกระจิบ ลูกหยิบ กับหมอนทอง สรุปแล้วแต่ว่าลูกหยิบนี่นะพันธุ์ทุเรียนลูกหยิบเนี่ยถ้าว่าปลูกมากเกินไปอย่างผมปัจจุบันมีอยู่ 300-400 ต้นนะ มากเกินไปแล้วครับ ลูกหยิบไม่สามารถส่งจีนได้ขายในเมืองไทยถ้ามีจำนวนมากอย่างนี้นะ ผมเป็นห่วงอนาคตต่อไปที่ตลาด พันอยู่ เพราะว่าลูกหยิบ ส่งจีนนี้ อย่างไม่มีโควต้าต้อง ไม่เหมือนหมอนทองหมอนทองได้เท่าไหร่ก็ขายได้หมดเลยครับ เช่นนั้นต่อไปนี่ระวังว่าทุกคนการปลูกทุเรียนระวังแผนถ้าว่าทำอยากเห็นเงินชัดเจนเลย4 ปี 5 ปีเห็นเงินนี้ก็คือหมอนทองหรือโมซังคิง หรือว่าน้ำดำออเชียคนไทยเรียกว่าน้ำดำหรือออเชีย 3,000 3 สายพันธุ์นี่นะแน่นอนได้เงิน แต่ว่าหมอนทองแน่นอนกว่าเท่าที่ผมประสบการณ์ที่ 5-6 ปีที่ผ่านมานี่นะผมมองเห็นแล้วหมอนทองแน่นอนครับได้เงินแน่นอนครับตอนนี้ปัจจุบันถ้าว่ากิโลละ100นี่นะ100นี่นะต้นหนึ่งได้มา
ครับ
20,000 กว่าบาทครับ ครับผมสวัสดี
นะครับท่านผู้ฟังครับวันอาทิตย์นี้เนี่ยนะครับผมจะพาคณะนะครับ ไป ชมทุเรียน สวนทุเรียนของคุณอนันต์นะครับแล้วก็จะได้ชิมจะได้กินบุฟเฟ่ทุเรียน ที่สวนของคุณอนันต์ด้วยนะครับแล้วท่านผู้ฟังจะได้รู้จักคำว่าทุเรียนพรีเมียมนะครับทุเรียนคุณภาพ ทุเรียนปลอดภัยนะครับมีอยู่3คำที่น่าสนใจก็คือทุเรียน พรีเมียมนะครับทุเรียนคุณภาพ แล้วก็ทุเรียนปลอดภัยที่เจ้าของสวนเนี่ยนะครับคุณอนันต์ลูกๆแล้วก็ครอบครัวของคุณอนันต์เนี่ย ใช้ความรัก ความทนุถนอมในการดูแลสวนทุเรียนก่อนที่จะส่งทุเรียนให้กับ ลูกค้าได้กินได้บริโภคอย่างปลอดภัยเนี่ย คุณอนันต์ครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อผลผลิตที่มันพรีเมียมที่มันมีคุณภาพที่มันปลอดภัยออกมาแล้วเนี่ย คุณอนันต์ทำตลาดในประเทศไทยอย่างไรครับคุณอนันต์ขายทุเรียนของคุณอนันต์อย่างไรเพื่อให้ได้ลูกค้าที่คุณภาพด้วยลูกค้าได้กินของดีด้วยแล้วขายได้เขาเรียกว่าหมดทั้ง36ตันของคุณอนันต์ในแต่ละปีนะครับ ตลาดทำอย่างไรครับ
ครับผม อย่างที่ตอนนี้ปัจจุบันเมื่อกี้ผมบอกแล้วการปลูกทุเรียนเราต้อง เริ่มแต่ต้นทำระบบให้เรียบร้อย เช่นนั้นก็คือทำระบบก็คือเช่นอย่างน้ำ ปุ๋ยยาพื้นที่การจัดการทุกอย่างต้องมีบันทึก ทำให้เป็นระบบขึ้นมา ถึงเวลา มีเก็บเกี่ยวแล้วเราต้องขอGAP ก็คือสินค้า มาตรฐานในเกษตรการส่งออกได้ก็คือ GAP ตรงนี้ให้ได้ ก็ทำให้เราเป็นมาตรฐานขึ้นมา ทำให้มีคุณภาพขึ้นมา ถ้าว่าเราไม่ทำตาม หลักเกณฑ์ GAP ตรงนี้นะเราปลูก ทุเรียน ก็คือไม่มีระบบไม่มีระเบียบใช้ยาอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายแต่ก่อนใช้ยานี้มีภัยต่อร่าง มีภัยต่อบริโภคไหมผู้บริโภคไหมมีภัยต่อ ที่ดินไหมมีภัยต่อสิ่งแวดล้อมไหมอะไรต่างๆฉะนั้นต้องเรียนรู้เลย ถ้าว่าเรามีบันทึกขึ้นมาถึงเวลาไปขออนุญาตตรงนั้นถ้าเรามีผิดพลาดขึ้นมาเจ้าหน้าที่การตรวจสอบ มาตรฐานของ GAP ตรงนี้นะเขาก็สามารถชี้แจงให้เรารู้ ถ้าสมมติเราไม่มีการบันทึกการเริ่มจากปลูกจนเก็บเกี่ยวอะไรต่างๆนี่นะ เราก็ไม่มีหลักเกณฑ์ว่า ชี้แจงว่า สวนทุเรียนของเราปลอดภัยไหมใช้ยาอะไรมีความ มั่นคงไหมมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคไหม ตรงนี้สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือทุเรียนที่ เรียกว่ามีคุณภาพ ผมว่าสำคัญที่สุดทุเรียนที่เก็บเกี่ยว ต้องตามอายุที่กำหนดไว้ อย่าเก็บก่อนเวลาอย่าเก็บเกี่ยวก่อนเวลาเช่นอย่างหมอนทองทุเรียนหมอนทอง เริ่มจากหางแย้ก็คือ ดอกไม้ร่วงแล้วมีหางแย้ออกมาแล้วเราต้องนับแต่ตรงนั้นจนถึงเก็บเกี่ยวอย่างน้อย120วันถึง125วัน ถ้าว่าปังอมเก็บเกี่ยวแก่100 วัน โอเคสุก 65% เนื้อออกมาสีขาวๆถ้าอย่างนี้ตัดแล้วส่งออกไปประเทศจีน ประเทศไทยของเรา หมอนทองของเราทุเรียนหมอนทองของเราเสียชื่อครับเช่นนั้นสินค้าออกมาไม่มีคุณภาพ ไม่อร่อยด้วย เช่นนั้นเราบอกว่าหมอนทองต้องตัดเริ่มจากหางเยจนก่อนจากสุกก่อนจากส่งถึงตลาดเนี่ย120 วัน ถึง125 วันตัดแล้วส่งไปตลาดฉะนั้นหลังทุเรียนสุกได้ 91% นี่นะฉะนั้นเนื้อ น้ำตาลมีคุณภาพ ทำให้ คุณอื่นนะ ทำให้คุณอื่น กินแล้วทุเรียนรู้สึกติดใจ ตอนนี้เรากินทุเรียนกินแล้วไม่ติดใจก็คือเพราะว่าทุเรียนไม่ถึงอายุไม่ถึง หรือว่าปุ๋ยไม่ถูกต้อง นะครับผม
ครับท่านผู้ฟังครับถ้าใคร สนใจนะครับอยากจะไปพบคุณอนันต์ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสวนทุเรียนแปลงใหญ่แปลงแรกของจังหวัดสงขลานะครับที่ ทำอย่างเป็นระบบใช้หลักวิชาการนะครับแล้วก็ใช้ ความเป็นหมอของคุณอนันต์เข้าไปช่วยดูแลเรื่องของคุณภาพของทุเรียนด้วยทำให้วันนี้เนี่ย ทุเรียนของคุณอนันต์เนี่ยจึงกลายเป็นทุเรียน พรีเมียมของจังหวัดสงขลาเป็นทุเรียนคุณภาพนะครับที่ท่านก็สามารถที่จะให้คนที่ท่านรักกินได้อย่างปลอดภัยเนี่ยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านอำพลพงษ์สุวรรณเข้าไปชิมด้วยตัวเองเมื่อ3 วันที่ผ่านมาเกษตรอำเภอนาทวีเกษตรจังหวัดสงขลาเข้าไปดูแลนะครับอย่างใกล้ชิดเพื่อทำให้เป็นสวนทุเรียนที่เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการทำสวนทุเรียนเขาน้ำค้างไปด้วยถ้าใครสนใจวันอาทิตย์นี้ 24 กรกฎาคมไปกับผมนะครับขอบคุณคุณอนันต์มากๆนะครับคุณหมออนันต์นะครับขอบพระคุณมากๆที่ร่วมเข้ามาพูดคุยนะครับเดี๋ยวเราค่อยช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สวนทุเรียนคุณภาพของหมออนันต์ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ต่อไปนะครับคุณหมอขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับเสริมนิดนึงได้ไหมครับเสริมนิดนึงครับ
ได้ครับ
เพราะว่า
ได้ครับ
เราบอกว่าทุเรียนเขาน้ำค้างทำไมมีคุณภาพอะไรต่างๆนอกจากว่าเราทำตามระบบที่ทางรัฐที่กำหนดไว้แล้วสำคัญที่สุดที่นี่เป็น ที่ดินที่อุดมสมบูรณ์อยู่ในเขตป่าไม้เราป่าไม้เราไม่ได้ทำในน้ำก็ดีนะ ดินก็ดีฉะนั้นเราไม่ใช้ยาเกินกำหนดที่เกษตร ที่กำหนดไว้ฉะนั้นก็ทำให้ทุเรียนมีพรีเมียมมีคุณภาพอร่อยต่างๆขึ้นมานะครับผม วันนี้ ก็พูดคุยถึงตรงนี้แล้วครับ อย่างผมขอโทษด้วยนะครับ ผมอยู่ในประเทศไทย30กว่าปีแม้แต่เป็นคนไทยเต็มตัวแล้วแล้วกันอย่างพูดไทยไม่ชัด ฉะนั้นตรงนี้ก็คือขออภัยด้วยครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณคุณหมออนันต์มากๆนะครับขอบคุณมากที่เปิดสวนให้ผมได้พาคณะนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมด้วยวันอาทิตย์นี้นะครับไปชิมไปกินกันด้วยขอบคุณครับคุณหมออนันต์ครับสวัสดีครับ